สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูเมี่ยงค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาขึ้นไปที่ภูเมี่ยงนะคะ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ก็ เขาบอกว่าทางโหดมากเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
เอาน้ำใส่ไปยังสองขวด
ต่อยกันมาส่งไมกระเปอร์
เอาออกมาจัดแล้วก็ใส่
น้ำตกใส่ลุงละอองดาวเหรอ
ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมตัวกันนะคะ จัดของนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นไปข้างบนกัน อันนี้ก็เป็น กองกลางนะคะ อาหารของพวกเรานะคะ ใน3 วัน 2 คืนนี้ ก็เป็นผู้นำทริปของเราเช่นเคยนะคะพี่ตู่เพอร์เฟกค่ะ เย้
Oh yeah.
อันนี้เป็นจุดพักรถของเราก็มี น้ำตกด้วยนะคะ สำหรับคนที่มาถึงเย็นๆมารอขึ้นก็มาแคมปิ้งตรงนี้ได้เลย
ไม่ถ้าพี่ตู่แบกเองแตกพี่ตู่แบกไปทั้งถัง
นี่นะคะเป็นวิธีเก็บไข่นะคะ ไม่ให้มันแตกนะคะ เอาใส่หม้อสนามแล้วเอาข้าวใส่ลงไปนะคะ
ก็เอาข้าวส่งไปเรื่อย
Oh yeah.
ๆนั่นเราจะกินแล้วปอกไข่ แล้วเราก็ได้ข้าวสารไปด้วย
เริ่มออกเดินทางกันแล้วนะคะ Let's go team! Let's go! ถึงยอดภูเมี่ยงคือ 12 กิโลเมตรนะคะ แค่เริ่มต้นแล้วก็ลงน้ำกันแล้วนะคะ เราจะเดี้ยงกันหรือเปล่าเอ่ย รู้สึกเหมือน ตามทางก็ มีการข้าม ลำธารเป็นระยะระยะนะคะ โอ้ย คิดว่าเราต้องเจออย่างนี้ตลอดทางจริง ต้องข้ามน้ำอีกรอบเหรอ เราเดินมาได้แค่1 กิโลนะคะ แต่ ยังเหนื่อย นี่นะคะเป็นการจราจรที่หนาแน่น <laughs>
ขึ้นไปเลยง่ายกว่าเชื่อเรา ยังไงก็เปียก
เอ้ย นี่คือโฉมหน้าของเรานะคะขนาดเดินป่า เหงื่อแตกอย่างรุนแรงมาก นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะ แรกแล้วนะคะที่เราจะขึ้นภูเมี่ยง ทางซ้ายจะเป็นน้ำตกคลองตรอน อีก10 กิโลแล้วก็จะถึงข้างบน อันนี้ทางก็จะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆนะจากตรงเนี้ย เอ็ดสวยมากเลยเราไม่ควรไปแตะต้องมันนะคะ นี่นะเราก็
ทางวัว
กำลังสับสนในเส้นทางค่ะมันเป็นทางสามแพร่งอะ
กลัวว่ามันมีทาง
เรากลัวว่าเราจะเดินผิดต้องรอเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วก็ เดินเลาะป่ากล้วยกันเข้ามานะคะ เอ้ย ทางสวยงามมากค่ะ
เปียกหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ลวก ค่ะแต่ถ่ายรองเท้าแม่ง waterproof จริงๆ proof ว่ากันน้ำออกนะคะ ขังแบบ
แล้วมีน้ำ
ขังเหลือเกินเลี้ยงปลาคาร์ฟได้เลยตอนเนี้ย
แล้วกันน้ำ
โอ้ย เนินที่หนึ่งเท่านั้นค่ะที่ผ่านมา โอ้ยแต่แล้ว เอาให้ตายไว้ข้างหนึ่งเลยจ้า จะชันอะไรขนาดนี้ แล้วเราก็มาถึงเนินที่สองแล้วนะคะ ท้าพิสูจน์นะคะ เนินที่สองของเรา
เป็นไงพี่เจี๊ยบโอเคไหม
ไหวไหมคะ
ไหวได้อยู่นะ
ไหวมั้งคะไม่รู้ ก็เป็นทางชันลงนะคะ เขาก็จะเป็นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง นี่แหละ โอ้ย ค่ะกลุ่มเราก็เดิน ไปเห็นไกลลิบๆอยู่ตรงนู้น เรายังอยู่เนินที่2เองนะคะ ยังเหลืออีกไกลมาก นี่เป็นอาหารเที่ยงของเรานะคะเป็นน้ำพริกหนุ่มข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ทอด
Wow. Oh yeah.
เนี่ยนะจิ้มแล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยจับ
น้ำตกไหมคะ เดินต่อ ไปไปไปอย่าไป มีคิวยาวมากนะคะข้างหลัง <laughs> ข้ามแม่น้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะไป ทางที่เราจะเดิน แล้วเราก็มาถึงเนินที่3นะคะเขาเรียกว่าเนินรอคอยป้ายอยู่ทางนู้น ตักล้างหน้ามาแล้วน้ำเข้าปาก น้ำเค็มมากค่ะขอบอก ค่ะป้ายเนินที่3เนินรอคอยเหลืออีก2เนินแล้วก็จะถึงที่พักของเราแล้ว นี่ สายแข่งของเรามีคนจะเป็นลมด้วยนะคะ เลยต้อง ไต่สะพานไม้ขึ้นไป น้ำตกสวยมากเลยนะคะ ก็มาถึงจุดพักอีกจุดหนึ่งนะคะ
ไหนผู้ใหญ่
Wow. Oh yeah.
ยินเสียงน้ำตกแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีน้ำตก เหมือนเราจะต้องไต่ ขึ้นไปข้างบนนู้น ตรงนั้นไต่ยากมากเลยนะคะทุลักทุเลกันสุดๆ พี่เขาชิลมากเลยอะ บอกเลยว่าทริปนี้โหดสุดที่เคยมาปีนป่ายกันสุดๆลื่นด้วย ปีนยากมากเลยอะตรงเนี้ย ต้องมีคนช่วยดึงนะไม่งั้นขึ้นไม่ได้เลยอะทางมันชัน ปีนยากมาก ลื่นเด้อ เราถึงเนินที่4แล้วนะคะเขาเรียกเนินชุ่มฉ่ำจ้าชุ่มฉ่ำจริงๆเปียกเลย <laughs> เราเจอน้ำตกอีกแล้วจ้า เฮ้ยสวยจังเลย การจราจรหนาแน่นนะคะตอนนี้ ใกล้ถึงที่พักแล้ว เดินผ่านน้ำอีกแล้วไป แต่ก็เพิ่งรู้นะคะว่า ความสำเร็จมันเหนื่อยยากขนาดนี้ ก่อนจะถึงแคมป์เขาบอกว่าใกล้แล้วแต่ อีกไกลแค่ไหน จนกว่าฉันจะใกล้นะคะ ยังไม่เห็นแคมป์เลยอ่ะ น้ำตกตลอดทางจริง แต่ต้องผ่านเหวน้ำตกนี้ไปนะคะ ไหนดูซิดูซิมันลึกเปล่า เฮ้ย เอ้ย ถึงลานลูกพลับแล้วนะคะ ลานอยู่ไหนบอกฮู้นะ เราก็เดินตามน้ำมา นี่เป็นบรรยากาศแคมป์ของเรานะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเตรียมอาหารกันอยู่นะจ๊ะ
ไม่เป็นไรอันนี้เบา
ถามว่าจะทำอะไรเขาก็ไม่บอกนะคะเขาบอกให้เราคิดเอาเอง คิดวิเคราะห์และแยกแยะ <laughs> ตักก็เป็นหน่วยกำลังใจอีกเช่นเคยนะคะเพราะว่าตักไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร <laughs> อยากช่วยนะแต่ว่าทุกคนรู้ว่าต้องหยิบอะไรแต่ตักไม่รู้อะไรเลย
ปิดมาเฉยๆใช่ไหม
อันนี้คืออะไรอะคะ
ลาบครับ
ลาบ
ลาบ เอ้ยจืด
Wow. Oh yeah.
จริงๆพี่ผมไม่ได้โกหก
ไม่ได้โกหกจริงๆมันเป็นเรื่องจริงสวยมาก
สวยจริงสวยจริง ไม่เคยเห็นที่ไหนน้ำใสเท่านี้
อันนี้พ่อครัวกิติมศักดิ์นะคะ
เดี๋ยวนะ ไม่อันนี้จะตอกไว้ทำอะไรอ่ะทำไข่เจียวป่ะ
นี่อะไรเนี่ยพี่หอยเหรอ
น้ำมันหอย
ตอนนี้เทพเจ้าจืดกำลังจะ ทำเมนูไข่นะคะ
ผัดไข่ใส่หน่อไม้
จะทำผัดไข่ใส่หน่อไม้ คือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเป็นทุกอย่างก็ได้เว้ยเราต้องแบบเป็นเอกอุในอะไรสักอย่างถูกป่ะใช่ป่ะ แบบ เป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างนี้ เทพเจ้าจืดก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไข่นะคะ
ถนัดเลยเรื่องไข่
<laughs>
เถียงก็ไม่ได้เรียนมา
โอ้โห
เปิดไฟเลยพี่
อันนี้นะคะก็เป็นอาหารค่ำของเราที่เสร็จแล้ว
พี่ผู้ชายนะ พี่ผู้ชายนะ
มึงก็หูไม่ดี